เดี๋ยววันนี้มาพูดให้ฟังว่าทำไมเข้าออเดอร์นี้แล้วบวกนะครับ โดยที่ไม่ใช่ว่าเออบวกแล้วค่อยเอามาโชว์อะไรไม่ใช่นะนะครับ มันมีเหตุและผลอยู่นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พอดี <laughs> จะทำคลิปแต่ละทีนะครับ ก็ทำดึกๆ เพราะว่าเอ่อไม่ค่อยชอบเล่นจังหวะที่มี volume เยอะๆนะครับ แต่ผมชอบจังหวะที่มัน volume น้อยๆอย่างนี้แหละ มันจะได้อ่ากราฟจะได้ไม่เหวี่ยงมาก สวิงไม่ต้องมากนะครับ เก็บน้อยๆก็พออ่ะมาดูการเหตุผลนะครับว่าทำไมออเดอร์นี้บวก เดี๋ยวเคลียร์หน้ากราฟให้ดูก่อนนะครับ เวลาที่เราจะมองกราฟระยะยาวนะครับ หรือมองว่ากราฟจะไปทางไหนเนี่ย เราควรมองจากภาพใหญ่ไปหาภาพเล็กอ่ะมาดูกันภาพใหญ่ไปหาภาพเล็กครับ สิ่งที่กราฟกำลังทำนะครับในวันนี้วันนี้นะครับกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ มีการยกขึ้นไปทำ high ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ สร้างแนวต้านไว้บนสุดนะครับ แล้วก็สร้างแนวต้านต่ำลง แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไป เคยสังเกตรอบหนึ่งที่เขาขึ้นมาชนตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้าน ชนปุ๊บแล้วมีพฤติกรรมการเด้งกลับลงมานะครับ ตอนนี้สิ่งที่เขาลงไปไม่ได้เนี่ย เนื่องจากแถวนี้มันมีแนวรับเยอะนะครับ แต่เนื่องด้วยเทรนในแท่งเทียนมันเป็นขาลงไปแล้ว ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรโฟกัสคือโฟกัสขาลง โฟกัสขาลงไปก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะมีพฤติกรรมการกลับตัวอย่างรุนแรงเพื่อที่จะขึ้นอย่างนั้นเราค่อยว่ากันใหม่นะ แต่ถ้าเราจะเล่นกับปัจจุบันครับคือมาดูเหตุผลกัน สิ่งที่กราฟกำลังทำนะครับคือไม่มีจังหวะไหนเลยที่กราฟบอกว่าเขาจะกลับตัวขึ้นไป ความหมายในที่นี้คือดูนี่นะครับ แท่งเทียนลากลงมาอย่างนี้ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำจุดต่ำสุดไว้ตรงนี้ แล้วก็ไม่เคยมีจุดไหนนะครับ ลากยกเกินตรงนี้ขึ้นไป หมายความว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนทางเขาก็ต้องมีต้านใหม่ที่สูงกว่าต้านเก่าแบบนี้ไป แต่อยู่ๆครับเขาหักหัวลงมาอย่างนี้ เราก็เลยต้องรีบไปสังเกตใน time frame ที่มันเล็กเช่น สามสิบ นาทีก่อนหน้านี้นะครับ เกิดสิ่งที่เรียกว่าการกลับตัวในแท่งเทียน อืม การกลับตัวในแท่งเทียนคือนี่ครับ กราฟแท่งนี้นะ เขียวกับแดงเนี่ย เราจะเห็นว่าแดงเนี่ยมีแรงขายมากกว่า งั้นแปลว่าพฤติกรรมนี้เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวแล้ว เราจึงต้องไปมองสิ่งที่มันอยู่ใน time frame ที่มันเล็กลงว่าใช่หรือเปล่า โกหกหรือเปล่า เพราะบางครั้งเนี่ย เวลาเราเล่น chart pattern หรือเล่นกะแท่งเทียนอย่างเดียวครับ มันชอบโกหกเรานะครับ โกหกบ่อยด้วย งั้นเราก็ต้องไปสังเกต time frame เล็กด้วยนะครับว่ามันเกิดองค์ประกอบอะไรบ้าง อ่ะมาดูกัน สิ่งที่กราฟทำนะครับใน time frame ห้า นาทีคืออะไรครับ กราฟพยายามทำเทรนขาขึ้นวิ่งขึ้นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะครับ มาแบบนี้ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา คำถามคืออันนี้ลงยังครับ ก็ต้องบอกว่ายังนะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะจุดสูงสุดกราฟอยู่ตรงนี้ จุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ ของจุดสูงสุดนะ จุดสูง อ่า จุดต่ำสุดของจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ เออ นี่คือแนวรับนะครับ กราฟทะลุรับได้ รับก็ต้องกลายเป็นต้านแบบนี้นะครับ ให้เรารอดูว่าเขาจะสามารถทำต้านต่ำลงได้ไหม ถ้าทำอย่างนี้ได้แปลว่าเขาจะลงนะครับ ซึ่งมัน ทำได้ไหม อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่มันเข้าคอนเซปต์เป๊ะๆเลยนะ <laughs> อันนี้คือเข้าคอนเซปต์เป๊ะๆเลยนะครับ งั้นแปลว่าอะไรครับ ตอนนี้กราฟ confirm แล้วว่าเขาพร้อมที่จะลง อืม เพราะเขาสามารถทำจุดต่ำสุด ต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิมได้ เรียกว่ามันทำ low หรือทำแนวรับเนี่ยต่ำกว่าแนวรับเดิมได้ ทำต้านต่ำกว่าต้านได้ จากนี้ไปเราทำอะไรได้ครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนคลิปก่อนหน้าคือเราสามารถ follow sell นะครับ เอส แอล หลังไส้ของจุดสูงสุดไว้ตรงนี้ ที พี เนี่ยจริงๆ ถ้า หนึ่งหนึ่ง เนี่ย หนึ่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ร้อย เอ่อ สิบหก pip นะครับ ประมาณ สิบหก pip ก็เราสามารถ sell อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ประมาณนี้ เอ่อ สิบหก pip มันจะพอดีเป๊ะๆเลย ถ้า สิบหก pip ประมาณนี้ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เราอยากถือยาวเพราะมันเป็นเทรนด์ได้ครับ ได้ หาจุดกลับตัวต่อไป เช่น สิบห้า นาทีมีแนวรับไหม สิบห้า นาทีเนี่ย จริงๆ เขามีแนวรับตรงนี้นะครับ มีแนวรับตรงนี้ทำให้กราฟเนี่ยยังลงได้ลำบากนิดหน่อย อ่ะ เขียนไว้ว่า สิบห้า แล้วกันเนาะ อย่างนี้นะครับ กราฟเนี่ยชนตรงนี้ก็เลยมีเอฟเฟกต์การเด้งขึ้นไปดู สามสิบ นาที สามสิบ นาทีก็มีแนวรับอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงนะครับ ถ้าจะปิดให้สวยๆก็ประมาณ ประมาณนี้ ประมาณนี้สั้นๆนะครับ เก็บสั้นๆ หรือไปดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็กราฟยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ถ้าเราจะถือยาวๆคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อ สามร้อย อ่า กว่าๆ ซึ่ง อ่า ผมคงไม่ได้อยู่รอนะครับ ผมคงไม่ได้อยู่รอ เอาเป็นว่ามองภาพระยะยาวกันว่า เออ กราฟเนี่ยทำ ทำพฤติกรรมกลับตัวแล้ว มีโอกาสจะลงได้อีกนะครับ เนื่องจากเป็นลักษณะอย่างนี้ คำถามคือเขาจะขึ้นหรือยัง คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะตรงนี้ยังเป็นต้านอยู่ ถ้ากราฟเนี่ยทำลายโครงสร้างของต้านได้ หมายความว่าเขาทะลุขึ้นมานะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่สูงกว่าตรงนี้เนี่ย ถือว่าเรามีโอกาสแพ้ได้ เออ แต่ยังไม่ใช่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอ <laughs> รอจนกว่าเขาจะจบ process เนาะ ซึ่งตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้จะทันไหม เพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะปิดตลาดก็จะปิดแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้มันจบ process เลยแล้วกันครับ โอเค
A few moments later.
โอเค แล้วก็ตอนนี้ตลาดปิดเรียบร้อยนะครับ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ จากเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เขาออเดอร์ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็กราฟมีการกดตัวลงมานะครับ ลงมาแล้วก็มาชนแนวรับของ สามสิบ นาที อ่ะ ผมไปดูใน time frame สามสิบ นาที อันนี้คือ time frame ห้า นาทีนะ แล้วมันมีการยังลงมาไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย กราฟก็ไม่ได้บอกว่าจะขึ้น อย่างที่บอกคือตรงนี้นะครับ มันเป็นแนวต้านใช่ไหม จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ กราฟเนี่ยขึ้นไม่ผ่านนะครับ ก็ยังทำโครงสร้างลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมดเวลาก่อน <laughs> หมดเวลาก่อน อ่ะ ต้องบอกว่าโซนข้างบนเนี่ยนะครับ เนื่องจากเทรนใหญ่ภาพใหญ่มันเป็นขาลง ผมเลยแทนสัญลักษณ์ด้วยน้องหมีนะครับ น้องหมีบอกไว้ว่าแถวนี้เนี่ยขึ้นมายากนะ เห็นไหม ชนก็ลงไป ชนก็ลงไปนะครับ ด้วยเทรนระยะสั้นเป็นขาลงเนี่ย ก็ต้องรอพิสูจน์ดูว่ามันจะลงได้จบไหม แต่ถ้าสมมุติเราเล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ผมจะให้ดูนะ ถ้าจากจุดที่เราเข้านะครับ แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ย นี่เลย อ่าหนึ่งอย่างนี้ครับ ที พี นะครับ สิบเจ็ด pip อ่า จุด เอส แอล เนี่ย สิบหก pip นะครับ งั้นถือว่าถ้าเราเล่นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ย อาร์ อาร์ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย ปิดได้เลย ปิดได้เลยนะครับ แต่ในออเดอร์จริงเนี่ย ในออเดอร์จริงของผมเนี่ย ผมใช้การ trailing stop หรือว่าใช้การ เอส แอล หน้าออเดอร์ หรือการวาง เอส แอล ไว้อย่างนี้นะครับ เกือบโดนเหมือนกัน แต่ไม่โดนนะครับ ไม่โดน เอส แอล วางไว้หน้าออเดอร์ ก็เลยยังรอดอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตื่นเช้ามานะครับ ผมตื่นสายแล้วก็ตามแล้วกราฟมันวิ่งทะลุขึ้นไป ผมก็ไม่ได้ขาดทุน ถ้าเราจะเล่นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องวาง trailing stop เวลาที่มันวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะ วิ่งไปสักพักหนึ่งแล้ว หรือเราจะปล่อยข้ามคืนก็กันไว้นะครับ เสียดายดีกว่าเสียเงินเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งอ่ะ มาดูภาพรวมหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นภาพของขาลงอยู่นะ ยังไม่ได้ขึ้น แต่เพียงแค่ว่าแถวๆนี้มันมีแนวรับที่มันเป็นแนวรับใหญ่หน่อย เช่นแนวรับ day แนวรับอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ยแถวๆนี้เดี๋ยวผมวาดให้ปึ๊บ อืม ตรงนี้มีแนวรับของ day อยู่ หนึ่งเก้าหกศูนย์หกสี่ อะไรประมาณนี้นะ นะครับ แต่ว่าระยะ ที พี ผมไม่ได้ถึงตรงนั้นนะครับ เอ้ย ถึงสิ ถึงสิ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ อ่า สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็ ยังเป็นโครงสร้างขาลงอยู่นะครับ ไม่ได้ยก แนวต้านไปสูงกว่าแนวต้านนะครับ ก็ยังทำพฤติกรรมภาพลงอยู่เหมือนเดิม อืม ก็มีโอกาสที่จะยังลงได้อยู่ แต่ลำบาก บอกเลยว่าลำบาก เพราะอะไร เพราะมันติดแนวรับครับ แถวนี้แนวรับหลายๆประเภทอยู่รวมกันไปหมดเลย ลำบาก แล้วทำไมถึงเล่นหน้า sell ล่ะ ก็ถ้าเราจะเอากำไรแบบสั้นๆ เร็วๆ ก็ต้องเล่นหน้า sell ไปก่อน โอเคเนาะ นะครับ ก็ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ครับ อ่า จริงด้วยนะครับ มีหน้าถึงลงไม่ไหวนะ เออ ลงลำบากนิดนึงนะ ไม่มี volume ก็ อ่า เก็บสั้นไปก่อน จังหวะไหนเก็บสั้นได้ก็เก็บสั้น จังหวะไหนเก็บยาวได้ก็ถือยาวๆเลยนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดี ที พี กันทุกๆออเดอร์ครับ อ๋อ แล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้วิธีการเทรดกราฟเปล่าแบบนี้สามารถแอดไลน์ได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะ สวัสดีครับ